นี่เธอรวยด้วยนะ ครบสูตรเลยอะ โห
ไม่ทราบว่าคนไหนคือคุณหยกเหรอครับ
คนนี้ค่ะ
อ๋อ
สภาพนี้นะ เดี๋ยวพอกินเสร็จก็คงรีบแว้นมอไซค์หนีค่าข้าวแล้ว
CVM Film.
ฉันละตื่นเต้นตื่นเต้นที่เพื่อนคนสวยของฉันจะได้เดท
แหม แกก็พูดไปว่าเรื่องแค่นี้เอง
เรานี่อีกฝ่ายเป็นคนดีไหม สแกนดีหรือยัง
นิสัยดีไหมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆโปรไฟล์ดีแน่นอน
ไหนๆขอดูหน่อยสิ โห หล่อจริงด้วยอะแก นี่เธอรวยด้วยนะ ครบสูตรเลยอะ โห
นั่นสิ แกเห็นรถ BM ที่จอดอยู่หน้าร้านปะ อยากให้เป็นรถของคู่เดทฉันจังเลย
โอ้ยดูจากโปรไฟล์แล้วฉันว่าน่าจะมีมากกว่ารถสปอร์ตด้วยซ้ำ
นี่พวกเธออย่าลืมนะว่านิสัยใจคอก็สำคัญ
จ้าจ้า เก็บไว้เลือกคู่เดทของเธอเองเถอะเนาะ
ว่าแต่คงจะยากอยู่หรอก เพราะดูจากสภาพเฉมๆอย่างเธอแล้ว คงไม่มีใครเขาอยากจะเดทด้วยหรอก
เสียงอะไรอะยีวาแกไปดูให้ฉันหน่อยสิ เผื่อว่าคู่เดทของฉันเขาจะขับรถหรูมา
ได้เลยเพื่อน
เป็นไงวะ ใช่ไหม
แกมาดูเองเถอะ หน้าคุ้นๆเหมือนคู่เดทแกเลยเนาะ
หยี ใช่จริงด้วยอ่ะ ตายแล้วที่แท้ก็ขับมอไซค์เหรอเนี่ย
อีสวยแล้วไงล่ะเยโยกฉันว่าแล้วเชียว โปรไฟล์มันแปลก
นี่พวกเธอ เขาแค่ขับมอไซค์ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีนี่ ไม่เห็นต้องไปรังเกียจเขาเลย
ดี งั้นเธอก็มาออกเดทแทนฉันก็แล้วกัน ถ้าเห็นใจมันมากนะ ก็ไปเป็นแฟนมันเลยไป
ไม่ได้หรอกโยก อย่าล้อเล่นกันแบบนี้สิ
ต้องได้ ฉันไม่ยอมเดทกับคนขับมอไซค์กระจอกกระจอกหรอกนะ
ใช่ เมื่อกี้ยังปากดีสั่งสอนผู้ฉันอยู่เลย
เออคือ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าคนไหนคือคุณหยกเหรอครับ
คนนี้ค่ะ
อ๋อ คุณนี่เอง ผมให้ครับ คุณหยก
ขอบคุณค่ะ
งั้นเรามาทานข้าวกันเถอะครับ เพื่อนคุณคงจะหิวแล้ว
เออค่ะ
คุณหยกกับเพื่อนอยากทานอะไรสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมเลี้ยงเอง
ไม่ได้หรอกค่ะ หารกันปกติเถอะค่ะ มันจะได้แฟร์กับทุกฝ่าย
โห คุณหยกเป็นคนแรกเลยนะครับเนี่ยที่ปฏิเสธ
โอ๊ยทำมาเป็นใจป๋า เคยเข้าร้านหรูๆหรือเปล่าเธอ
ใช่ เก็บตังค์ไว้เติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์ดีกว่ามั้ง
เมื่อกี้พวกคุณว่ายังไงนะครับ
อ๋อ เปล่าค่ะ เออว่าแต่คุณทำงานอะไรเหรอ
ผมมีธุรกิจส่วนตัวนะครับ
ธุรกิจส่วนตัว ตาย ธุรกิจอะไรคะ ใช่รับปะยางรถมอไซค์ข้างทางหรือเปล่า
แหม แกก็ช่างดูถูกเขา เขาอาจจะเป็นวินมอไซค์ก็ได้
นี่พวกเธอ ช่วยพูดกับเขาดีๆหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพื่อนคุณหยกคงถามเพราะว่าความเป็นห่วงนะครับ
ใช่สิ เพื่อนฉันมันทั้งเฉ่มทั้งทึ่ม กลัวจะไปโดนผู้ชายกระจอกกระจอกเกาะกิน
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่ใช่ ก็ใกล้เคียงนั่นแหละ แค่ขับมอไซค์มาเดทนี่ก็รู้แล้ว ว่าเป็นพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้า
นี่พวกเธอหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมล่ะ พวกฉันพูดผิดตรงไหน แกน่ะมันบื้อไม่ทันคน สภาพนี้นะ เดี๋ยวพอกินเสร็จก็คงรีบแว้นมอไซค์หนีค่าข้าวแล้ว
คุณครับ เราเพิ่งรู้จักกัน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินจะดีกว่า
ใช่ พวกเธอรีบขอโทษเขาเถอะนะ
โอ๊ย ถ้าชอบมันมาก แกก็ไปแต่งงานกับมันเลยไป
นั่นสิ ผู้ชายจนๆ กับผู้หญิงเฉมๆ ก็เหมาะกันดีนี่
เพื่อนจะช่วยให้ได้คนรวยๆ ดันไม่ชอบ แต่กลับไฟต่ำ สงสัย อยากนั่งมอไซค์ไปกินข้าวข้างทาง
จริงด้วยนะว่ะ
คุณคะ
ครับ
ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันจริงๆ คุณจะกลับก่อนก็ได้นะคะ
ครับ ผมไปแน่ครับ แล้วคุณล่ะ อยากเปลี่ยนไปดูหนังกับผมไหม
ได้สิคะ ฉันเองก็ไม่ได้ดูหนังมาตั้งนานแล้ว
โอ๊ย เดี๋ยวก็คงได้นั่งรถมอไซค์หัวฟูแน่ๆ
นั่นสิ มันคิดอะไรของมันอยู่ก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เพราะว่าผม จะเอารถไป
คุณแจรถบีเอ็ม
หรือว่ารถคันนั้นจะเป็น
ใช่ครับ รถหรูคันนั้นเป็นของผมเอง เราไปกันเลยครับ
ค่ะ
ตามไปสิ
นี่ เดี๋ยวก่อนสิ นี่ เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรอีกเหรอครับ
แกมีรถหรูขนาดนี้ได้ยังไง
ใช่ ก็เห็นอยู่ว่าแกขี่มอไซค์มา
อ๋อ พอดีผมลืมของเลยครับ เลยยืมรถของที่ร้านเพื่อขับไปเอา ก็แค่นั้นเอง
ลืมของ คุณอย่าเพิ่งไปนะคะคุณปีเตอร์ คุณรู้ไว้นะคะ ว่าฉันคือหยกตัวจริงค่ะ ส่วนไอ้นี่มันคือหยกตัวปลอมค่ะ มันชื่อลูกหมู มันเป็นเพื่อนฉัน
เป็นความจริงเหรอครับ
จริงค่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ ยังไงผมก็จะเดทกับเขาอยู่ดี
อ้าว ทำไมคุณพูดอย่างนี้ล่ะคะ ฉันต่างหากที่เป็นคู่เดทตัวจริงของคุณ
ใช่ค่ะ แถมหยกตัวจริง ยังสวยกว่าตั้งเยอะอีกนะคะ
ใครจะเป็นตัวจริง ผมตัดสิน ดูที่จิตใจ ไม่ใช่ความสวยปลอมๆหรอกนะ ผมโชคดีแล้วล่ะ ที่ได้เจอคุณลูกหมู เราไปกันเถอะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณปีเตอร์ จะไปไหนคะหยกไปด้วยค่ะ
เอาเพื่อนมาไปด้วยนะคะคุณปีเตอร์ คุณปีเตอร์คะ
ยี่วะเขาจะไปแล้วทำยังไงดีอะ
ก็ตามสิทำยังไงล่ะ
คุณปีเตอร์คะ
ระวังหยกระวัง รอหยกด้วยสิคะ
คุณปีเตอร์ ยี่วะคู่เดทของฉันไปแล้วจะทำยังไงดีอะ
ก็แกไปดูถูกเขาก่อนเองไม่ใช่เหรอจะให้ทำยังไงเล่า
โอ๊ยแกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆเลย
เอ้าอยู่นี่
โถ่ไอ้ คู่เดทในฝันของฉัน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ